สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่แรกว่าจะเอากระเช้าของขวัญอันนี้ไปทิ้งขยะแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะ ก็เลยเอาวางไว้บนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่น พอกลับมาอีกทีนึงเห็นมิลลี่เขาเข้าไปนอนสบายใจอยู่เลยค่ะ ก็เลยว่าจะเก็บเอาไว้ให้เขานอนเล่นก่อนค่ะ สรุปว่าก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ กระเช้าของขวัญอันนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นป๊อปปี้แล้วก็เด็กๆคนอื่นเขาก็เวียนกันมานอนเล่นกันในกระเช้านี้นะคะ แต่ว่าเจ้าของคลิปก็แกะเอาไอ้ตัวแผ่นรองที่มันเป็นตัวใยไนล่อนนะคะ ออกไปทิ้งนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็มีการกัดกันจนลุ่ยกลัวว่าเขาจะกลืนกินเข้าไปค่ะ เพื่อนๆที่เลี้ยงน้องแมวอยู่ก็น่าจะเคยเห็นน้องแมวของตัวเอง ชอบเข้าไปอยู่ในกล่องพลาสติกในกล่องกระดาษ ในตู้เสื้อผ้าในลิ้นชัก หรือแม้แต่กระเช้าของขวัญอย่างที่ป๊อปปี้ชอบนอนแบบนี้นะคะ ค่ะวันนี้เจ้าของคลิปก็จะมาแชร์ข้อมูลนะคะ ว่าทำไมน้องแมวก็ถึงชอบไปอยู่ในพื้นที่แคบๆกันค่ะ ก็มีการวิเคราะห์วิจัยออกมาแล้วนะคะว่า สาเหตุที่น้องแมวเขาชอบไปอยู่ในที่แคบๆนั้นก็เป็นเพราะว่าในพื้นที่แคบๆที่เขาเข้าไปอยู่เนี่ยมันมักจะพอดีตัวเขานะคะ แล้วก็ มันจะรู้สึกปลอดภัยนะคะ เพราะว่าด้านข้างด้านหลังด้านหน้า เขาก็จะชนกับพื้นที่ที่เขาเข้าไปอยู่เข้าไปนอนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าเขามีความปลอดภัยจาก ภัยอันตรายที่อาจจะเข้ามาถึงตัวเขาได้นะคะ ค่ะขนาดแองจี้เป็นเด็กน้อยนะคะ แองจี้เขาก็ยังจะชอบอยู่ในกล่องเลยค่ะเพื่อนๆ ป๊อปปี้เขาจะชอบกระเช้าอันนี้มากเลยนะคะ เขาจะชอบมานอนอยู่ในนี้มากเลยค่ะ ดูจากท่าทางของป๊อปปี้แล้วนะคะ แสดงว่าป๊อปปี้เขามีความสุขมากเลยนะคะ ที่เขามานอนอยู่ในกระเช้าอันนี้ เพื่อนๆอาจจะดูไม่ออกนะคะ ว่าป๊อปปี้เขานอนท่าอะไรนะคะ อันนี้ป๊อปปี้เขานอนหงายอยู่นะคะ แต่ว่าขนที่ท้องเขาจะหยิกหย่อยมากเลย มันก็เลยดูไม่ออกค่ะว่าเขานอนท่าอะไรค่ะ ป๊อปปี้นี่เจ้าของคลิปต้องหวีขนให้เขาเช้าเย็นเลยนะคะ ต้องพยายามหวีให้เขาให้ได้เช้าเย็นค่ะ ไม่อย่างนั้นขนเขาจะพันกันเร็วมากเลยค่ะ กล่องอันนี้ก็เปรียบเสมือนเก้าอี้ดนตรีนะคะ ว่างไม่ได้นะคะ ถ้าว่างก็จะมีคนมานอนแทนเลยค่ะ แฮปปี้ก็ชอบลงไปนอนนะคะ แต่ว่าหมดสิทธิ์แล้วค่ะ เพราะว่าโซเฟียเขาลงไปนอนแล้วค่ะ แอลลี่จะเป็นตัวยืนยันการันตีนะคะว่าน้องแมวเขาชอบที่แคบจริงๆค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ ช่องเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าแอลลี่เขาพยายามจะเอาตัวเข้าไปอยู่ในช่องเห็นไหมคะเพื่อนๆ โผล่มาแต่หางก้อนเขานิดเดียวนะคะ แอลลี่เขาหนักประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะคะ พยายามเข้าไปทำตัวกลมๆอยู่ในช่องนี้ค่ะ มีการจัดท่าจัดทางนะคะ พยายามจะเก็บสัดส่วนของเขานะคะ เห็นไหม เอามือเข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลือแต่หางก้อนโผล่ออกมานะ ไม่รู้จะเก็บยังไงค่ะ หัวก็จะล้นออกมาแล้วค่ะ แล้วระยะเวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่แคบๆนะคะ มันไม่ใช่เป็นเวลาแค่เป็นนาทีนะคะ แต่ว่าเขาจะนอนอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงกันเลยนะคะ บางทีอยู่กันเป็นครึ่งวันหรือเกือบวันก็มีนะคะ เขาก็จะนอนของเขาอยู่อย่างนี้เลยค่ะอ่ะเพื่อนๆดูค่ะ ในถุงก็ไม่เว้นนะคะ ในถุงหูหิ้วนะคะ เอาของออกแป๊บเดียวหันมาดูอีกทีนึง เอ็นดูเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะจับให้เอ็นดูเขาออกจากถุงนะคะ ก็ไม่ยอมออกค่ะ ขนาดในถุงหูหิ้วอย่างนี้นะคะ น้องแมวเขายังชอบกันเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ความน่ารักของเด็กๆกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ